สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรวัฒน์แอบเพชร ชื่อเล่นชื่อเจมส์ จากโรงเรียนสอนเสริมสวย ทีเอ็มอะคาเดมี่แฮร์ดีไซน์ หลักสูตรตัดผมชาย รหัสประจำตัว 0025 ครับ
สวัสดีครับ จะเป็นการตัดทรงเปิดข้างสูงนะครับ จะใช้หวีใหญ่ ตั้งตรงและไถไปตามแนวหวีเลยนะครับ รอบศีรษะ จากนั้นก็จะใช้หวีเล็ก เก็บตรงตีนผม เรียงระดับขาวนวลกลืนไปเลยนะครับ แล้วก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนตัวเล็กกันขอบ เพื่อให้ดูคมชัดและสวยงาม กันขอบกันจรไปเลยนะครับ ผมด้านบนจะตัดออกเล็กน้อย โค้งตามรูปศีรษะ แล้วก็จะมาเช็คแล้วก็มาเซตให้ลูกค้านะครับ เพียงเท่านี้นะครับ